หน้าจอเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่วาริสา คุณพี่วาริสานำมาซ่อมด้วยอาการ หน้าจอเรือนไมล์เข็มใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง เลขสะสมระยะทางขาด ถอดหน้าจอเรือนไมล์จากตัวรถ จ่ายแรงดันไฟ test บนโต๊ะซ่อมก่อนที่จะซ่อม สรุปได้ว่าตอนนี้เข็มสวิง และเลขสะสมระยะทางขาด ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม จ่ายแรงดันไฟ กระแสไฟปกติ ไฟติดมาเป็น step ปกติ ประกอบหน้าจอเรือนไมล์ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย เข็มน้ำมันอยู่กึ่งกลาง เข็มความร้อนอยู่กึ่งกลาง เข็มความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เข็มวัดรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สามพัน รอบ ปิดกุญแจและเปิดใหม่ เข็มกวาดปกติ เลขสะสมระยะทางไม่ขาด เราได้เปลี่ยนจอให้ใหม่เลย test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนโดยการบายพาสวงจร เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนทำงานปกติ test เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ เข็มความเร็วทำงานปกติ เมื่อเข็มความเร็วทำงานเลขสะสมระยะทางก็เพิ่ม สรุปได้ว่าหน้าจอเรือนไมล์ใช้งานได้ปกติ ประกอบหน้าจอเรือนไมล์กับตัวรถ test เข็มทุกเข็มใช้งานได้ปกติ เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม ของคุณพี่เป็นเกียร์ออโต้ ขอขอบคุณคุณพี่วาริสาที่ไว้วางใจนำรถมาให้เราดูแลหน้าจอใหม่ ขอบคุณมากๆครับ